สวัสดีค่ะสำหรับบทนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการเพิ่มสินค้าในระบบของ Selleed นะคะสำหรับระบบของ Selleed นะคะก็คือจะมีวิธีการเพิ่มสินค้าได้หลายแบบเลยค่ะตั้งแต่สินค้าที่มีแบบเดียวขนาดเดียวแล้วก็เบอร์เดียวนะคะหรือว่าจะเป็นสินค้าที่มีหลายเบอร์หลายขนาดนะคะหรือแม้แต่จะเป็นการเพิ่มสินค้าที่มีราคาส่งแล้วก็ราคาปลีกก็สามารถเพิ่มเป็นช่วงราคาได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละแบบเลยค่ะ สำหรับแบบที่หนึ่งนะคะเราจะมาเพิ่มสินค้าที่มีแบบเดียวขนาดเดียวและก็เบอร์เดียวค่ะโดยครั้งนี้นะคะเราจะเพิ่มโดยใช้เป็นสินค้าตัวนี้นะคะตัวอย่างที่เราจะทำให้ดูก็คือ Innisfree Green Tea Seed Serum นะคะขนาด แปดสิบ มิลลิกรัมค่ะราคา หนึ่งพัน บาทนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างสมมุติว่าสินค้าอยู่ในเพจของเราอย่างนี้นะคะแล้วเราอาจจะเอามาเพิ่มในระบบ Selleed นะคะก็คือมาที่หน้านี้เลยนะคะแล้วกดที่เพิ่มสินค้าค่ะ พอกดที่เพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลือกชื่อสินค้ามาใส่ค่ะในนี้ก็คือชื่อสินค้าคือ Innisfree Green Tea Serum เนาะเราก็ก๊อปมาได้เลยขนาด แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก๊อปมาวางแบบนี้เลยนะคะส่วนรายละเอียดเราก็สามารถก๊อปจากเพจเราได้เลยถ้าเรามีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะหมวดหมู่ของเรานะคะก็จะมีให้เลือกหลากหลายเราสามารถเลือกได้ตามที่เหมาะกับเหมาะสมกับหมวดหมู่ของเราเลยนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นสุขภาพและความงามเนาะเนื่องจากเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะคะ หมวดหมู่ย่อยนะคะก็คือเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสกินแคร์แบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะเนื่องจากสินค้าเรามีแค่เบอร์เดียวขนาดเดียวนะคะเราก็จะเลือกสินค้าตรงนี้ได้เลยนะคะสินค้าราคาปกติก่อนลดนะคะก็สามารถใส่ได้แต่ถ้าใครไม่มีราคาปกตินะคะก็จะใส่เป็นราคาสินค้าของเราที่เป็นราคาขายเลยก็ได้นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ใส่จำนวนสต็อกขั้นต่ำที่เรามีสมมุติว่าเรามีสิบชิ้นนะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะสิบชิ้นใส่ไปแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เพิ่มรูปนะคะ ก็เลือกรูปลงมาใส่แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีลิงก์วิดีโอก็สามารถไปอัพ YouTube แล้วก็เอาลิงก์ YouTube มาใส่ได้เนาะแล้วเราก็ใส่น้ำหนักสินค้านะคะน้ำหนักจะเป็นกิโลกรัมนะคะอย่างสมมุติอันนี้เป็น แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะก็จะใส่เป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะคะ ขนาดพัสดุนะคะอันนี้แนะนำให้ลองวัดก่อนเนาะแล้วก็ใส่ให้ตรงนะคะอันนี้ใส่เป็นสมมุติไปก่อนเนาะ ค่ะทีนี้เราก็จะสามารถเลือกการประกันรับประกันสินค้าได้ด้วยค่ะแบบนี้นะคะมีไม่มีการประกันนะคะหรือจะเป็นการรับประกันจากโรงงานอะไรอย่างนี้สามารถเลือกได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม่มีการประกันนะคะแล้วก็กดบันทึกไปค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะเรามากดดูสินค้าทั้งหมดได้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือเราได้เพิ่มสินค้าแบบที่มีแบบเดียวขนาดเดียวไซส์เดียวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวต่อไปกันค่ะ นะคะ เราจะมาเพิ่มสินค้าในแบบที่มีสินค้าหลายเบอร์ หลายขนาด หรือว่าหลายไซส์นะคะ โดยสินค้าที่เราจะเอามาทำนะคะ ก็คือน้ำหอม Dior Blooming Bouquet นะคะ เพราะว่าจะมีหลายขนาดเลยนะคะ ตั้งแต่ ห้ามิลลิลิตร ถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ทีนี้เราก็มาที่หลังบ้านค่ะ หลังบ้านของ Selleed นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาที่หลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาที่หน้าเพิ่มสินค้าค่ะ กดเพิ่มสินค้าเข้าไปเราก็จะมีเมนูนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปก๊อปชื่อของสินค้าของเรามานะคะ ที่อยู่ในเพจของเราค่ะ อันนี้อาจจะเพิ่มน้ำหอมเข้าไปนะคะ อันนี้เนาะมีแล้วก็น้ำหอม Dior Blooming Bouquet แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวรายละเอียดสินค้าของเราเหมือนเดิมค่ะ เลือกหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ก็คือเป็นสินค้าสุขภาพและความงามนะคะ เลือกเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะคะ จากนั้นถ้าแบบเดิมอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเลือกสีเลือกไซส์อะค่ะ มีไซส์เดียวเราก็จะใส่ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลายขนาดนะคะ เราให้มาเปิดตัวนี้ค่ะ เปิดใช้งานตัวเลือกสินค้านะคะ จากนั้นค่ะ ตัวเลือกสินค้าเราก็ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้เราจะมีหลายขนาดเราก็ใส่เป็นขนาดนะคะ ตัวเลือกขนาดของเราค่ะ เราก็ก๊อปจากตรงนี้มาเลยนะคะ ก็คือขนาดทดลอง ห้ามิลลิลิตร นะคะขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ขนาดสุดท้ายของเราก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นข้างล่างนะคะ ถ้าใครมีตัวเลือกอื่นอีกก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ แต่อันนี้มีแค่ขนาดเนาะ ให้เลือกแค่ขนาดนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ใส่สต็อกลงไปของแต่ละอันเลย สมมุติว่ามีสต็อก สิบ ชิ้นนะคะ แต่ละไซส์มี สิบ ชิ้น แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ราคาค่ะ อย่างเช่น ขนาด ห้ามิลลิลิตร ของเราคือราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ เราก็ใส่ลงไปตรงนี้ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขนาด สองพันเก้า ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาท ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สี่พันเก้าร้อย บาท เราก็มาใส่ลงไปตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเลือกการอัปโหลดรูปภาพของเรานะคะ ก็เลือกปกตินะคะ อันนี้เป็น Dior เนาะ เราก็ใส่ลงไป คือถ้าใครมีหลายๆรูปภาพก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ทีนี้ลิงก์ ถ้าใครมีลิงก์วิดีโอตัวอย่าง ก็ให้ไปอัพไว้ใน YouTube แล้วก็เอาลิงก์ YouTube มาใส่ตรงนี้ได้เนาะ ส่วนน้ำหนักเราก็ใส่ไปตามปกตินะคะ อันนี้สมมุติว่าเป็นน้ำหนัก ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะคะ ขออันนี้ใส่แบบกะๆดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ การรับประกันเราก็เลือกเหมือนเดิม ถ้าไม่มีรับประกันเราก็ไม่มีรับประกัน เราก็กดบันทึกค่ะ ลองกดดูสินค้าทั้งหมดค่ะ ทีนี้เราก็จะเพิ่มแบบเลือกสีเลือกไซส์มาแล้ว จะเห็นว่าช่วงราคาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบที่สามกันนะคะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มสินค้าแบบที่สามกันนะคะ ก็คือสินค้าที่มีราคาส่งนะคะ โดยสินค้าที่เราจะมาเลือกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือรองพื้น Estee Lauder Double Wear นะคะ ซึ่งจะมีไซส์เดียวนะคะ แต่ว่าหนึ่งไซส์เดียวนั้นนะคะ จะมีหลายสีนะคะ มาดูว่าจะทำยังไงนะคะ ก็มาที่หน้า Selleed ของเรานะคะ ระบบหลังบ้าน Selleed เนาะ แล้วก็กดเพิ่มสินค้าตามปกติ ขั้นตอนแรกอะค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิม คือใส่ชื่อสินค้าแล้วก็รายละเอียดสินค้านะคะ ก็ Copy ชื่อสินค้ามาใส่นะคะ แล้วก็รายละเอียดสินค้า เลือกหมวดหมู่ค่ะ ก็เลือกเหมือนเดิมเป็นเครื่องสำอางนะคะ ทีนี้ค่ะ เนื่องจากมีหลายตัวเลือก เพราะว่าเลือกได้หลายสี เราก็จะต้องเปิดใช้งานตัวเลือกสินค้าค่ะ พอเปิดแล้วตัวเลือกที่หนึ่งก็คือเป็นสีเนาะ เราก็ใส่สีลงไปค่ะ ทั้งหมดนะคะ มาดูมีกี่สีเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือมีหกสีนะคะ เราก็เพิ่มไปหกตัวเลือก แล้วเราก็ก๊อปตัวเลือกของเรามาใส่ค่ะ พอครบแล้วเราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เราก็จะเห็นรายการตัวเลือกสินค้านะคะ เราก็มาใส่สต็อกเหมือนเดิม ว่ามีสต็อกของเราเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือมีอย่างละสิบชิ้นนะคะ แต่ละเบอร์ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ราคานะคะ ราคาจะเท่ากันนะคะ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็ใส่ราคาลงไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีราคาส่งด้วยนะคะ เราจะเพิ่มราคาส่งยังไงก็สามารถกดเพิ่มได้ตรงนี้นะคะ ก็กดเพิ่มราคาส่งเข้าไป มันอยู่ที่ว่าเราจะส่งกี่ชิ้น หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะคะ สมมุติอันนี้เราทำเป็นโปรโมชั่นถ้าซื้อสองชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่เกินห้าชิ้นเนาะ จะอยู่ที่ราคาเหลือเพียง หนึ่งพัน บาท อย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเพิ่มช่วงราคาอีก ถ้าสมมุติเหลือเพียงชิ้นละ หนึ่งพัน นะคะ สมมุติถ้าเรามากกว่า หก ชิ้นขึ้นไป แต่ว่าถึง สิบ ชิ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาท อันนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มช่วงราคาลงไปแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีมีทุกสีเลยนะคะ ก็ใส่ให้ครบทุกสีนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พอใส่เสร็จนะคะ เราก็ใส่ให้ครบนะคะ แล้วเราก็ใส่อันนี้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำหนักตามปกติค่ะ สมมติอันนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็ไม่มีรับประกันสินค้านะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบเลือกสีแล้วก็มีราคาส่งด้วยนะคะ